สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mydream นะคะ
แป้งเลยอะ
ให้ทุกคนไปทายนะคะว่าพูดว่าอะไร
วัน day one day with me วัน
ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำคลิป one day with me นะคะว่าวันนี้ดีมจะไปทำอะไรบ้าง วันนี้นะคะดีมก็อยู่ที่บ้านจริน เอส พี ดี ค่ะ แล้วก็เรามีแผนว่าจะไปคาเฟ่กัน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปเลเซอร์นะคะ ก็จะมารีวิวว่าคาเฟ่เป็นยังไง อ่านี่ค่ะเจนมาแล้วค่ะ <laughs> โอ้ยอยู่เหรอค่ะเดี๋ยว ไปเจอกันในรถเลยนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังจะไปคาเฟ่กันค่ะ เดี๋ยวให้เจนตั้งใจขับรถก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่เลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วค่ะ ก็คือดีมาก ร้านน่ารักมากเลยเนาะ ให้ดูเจน อืม เสียงสวยมาก คนก็คือแบบร้านน่ารักมากๆเลยค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่า อาหารจะมีอะไรบ้าง สแกน เดี๋ยวขอสแกนสั่งอาหารก่อนนะคะ
ใช่ทุกคนคือแบบ
แล้วก็มีเยอะมาก
เขาจะมีแบบให้สแกนแล้วก็
อืม
เลือกซื้อได้เลย นี่ คือแบบเยอะมาก
มีมีทั้งเมนูข้าว
น่ากินมาก
เมนูน้ำ
ใช่
เราไม่ได้มากันสองคนนะคะทุกคนเรามาสาม
เรามาสามนี่แฟนเราเองที่รัก say hi say hi กล้อง say hi ปะพี่ที่รัก say hi กล้อง say hi โอ้โหโอ้โหโอ้โหความรู้สึกช้ามาก
เดี๋ยวตอนนี้เจนกำลังไปสั่งให้นะคะ ทุกคนก็คือแบบว่าร้านน่ารักมากๆเลยนะคะ แบบมีหลายมุมให้เราได้ถ่าย มันจะออกแนวแบบอ่าโรงหนังสมัยก่อนอะ ก็คือแบบถ้าชุดก็คืออย่างนี้เลย ครีมครีมน้ำตาลน้ำตาลหรือว่า จะเป็นแบบสีสีแบบเจนสีสีแบบเจนก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของร้านกันนะคะ
ing 내 맘은 아직 ing.
มุมนี้คือมุมแบบต้องมา ตรงนี้คือสวยมาก เดี๋ยวจะแนบรูปให้ดูคือสวยจริงๆ
다고 그 말을 왜 못하니?
เราก็แบบร้านนี้คือแนะนำเลยคอมเมนต์นะคะ ชาวบางนาสมุทรปราการสามารถมาได้คือดีมาก
ชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้าน Scenema อะไรสักอย่าง ร้านอะไรวะ
ดีมากอะไรให้อยากแปะไว้
เออเดี๋ยวแปะไว้ให้นะ Scenema อะไรสักอย่างแต่แบบดีดีดีอยู่ซอยทิพวัฒน์นะคะทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะ
เดี๋ยวไปถ่ายรูป แล้วเดี๋ยวก็คือร้านนี้เขามี photo booth ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่าย photo booth กัน ใช่ไหมเจน
ใช่แล้ว
ไปทุกคน เริ่มเริ่มเลย
มึงเขาใจกล้อง ใครเขาใช้ช้อนกับตัวซออะ
เป็นแป้งกันเลยอะ
คิมิโนโตะ
มันออกมาอย่างเงี้ย มันไม่ดูไม่น่ากินแล้ว ทุกคนมันดูไม่น่ากิน
จะได้ยินเราปะวะ กล้องจะได้ยินเราปะ
ได้ยินไหมคะ
มึงไอ้ควายเขาจะตอบไหมล่ะ
อาจจะได้ยินเบาๆ ทุกคนคะเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปกัน ค่ะอยากจะบอกว่ามุมนี้ดีมากเจนใช่ไหม
ใช่มุมนี้สวยมาก
อุ้ยแสงมัน
หน้าเงา
มุมนี้ดีมากเดี๋ยวเราแปะรูปให้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้เจก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปเสร็จเราจะไปถ่าย photo booth กันค่ะทุกคน ไปค่ะ ก็คือมุมตรงนี้ก็ดีมากนะคะเดี๋ยวเราจะแปะรูปให้ดูก็คือได้รูปปังมาก เดี๋ยวขอกลับไป กลับไปกินก่อน
ทุกคนฝั่งนี้สวย ให้ทุกคนไปทายนะคะ ว่าพูดว่าอะไร ฝั่งนี้
เดี๋ยวแปะรูปไว้
เข้าไปดูในจีเราได้นะทุกคนสวยมาก
ไอจีจะเป็น เอส พี ดี
I was hanging with you and then I realized I didn't think it was true. I was surprised when I found out I'd fallen for you.
สวยไหม
I didn't wanna believe my feelings for you.
ทุกคนวันนี้ happy สวยมาก
I didn't wanna believe that I could lose you. If I told you just how I
ใช่ถ่ายมุมไหนก็ดี แต่ตาเป็นผู้หญิงอะตอนนั้น เด็กมาก เดี๋ยวเรา
ทุกคนสวยมาก
But I can't forget
คลิปยี่สิบสามสิบนาทีไปถ่าย photo booth photo booth ไป
falling for you.
photo booth photo booth ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป ทุกคนคะเนื่องจากว่าตู้มีปัญหา ก็เดี๋ยวเราไม่ได้ถ่าย photo booth นะคะ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปเล่นในตู้ photo booth แทน
Please tell me, boy, can you get up
ใช่แต่ว่าเขาคืนเงินให้นะคะเขาน่ารักมากๆเดี๋ยวเขา
แบบนี้
เราหายไปหมดเลยนะเราได้ไม่ต้อง
Try to
นี่ค่ะทุกคน แต่ว่า
เนื่องจากกล้องมันมีปัญหานะคะ เดี๋ยวเหมือนเราก็แค่เข้ามาถ่ายรูปเล่น
Stuck on you.
เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายด้านนอกแทนไป
ถ่ายปกติ
ไปไหม
I, I, I'm still falling for you.
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็ออกจากคาเฟ่แล้วค่ะ แล้วก็กำลังจะกลับไปพักที่บ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเย็นๆนะคะ ก็จะไปเลเซอร์จักรไรกันค่ะ ใช่ไหมเจน ใช่แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปเจอกันที่อะไรนะร้าน
ร้าน
ร้านเลเซอร์เลยละกัน เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปพักก่อนนะคะ
ร้านเลเซอร์
เออร้านคลินิกอะไรวะ
คลินิก All the All new clinic
ใช่คลินิกเออสักอย่างนี่แหละจำชื่อไม่ได้ละเดี๋ยว เราจะไปหนีเลยมากแต่ว่ารถบังหมดเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่คลินิกเลยนะคะ อ่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปคลินิกค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คลินิกเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงคลินิกแล้วค่ะทุกคนเจนทำได้คนนี้ เจน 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 ทุกคนคะตอนนี้เราก็กำลังนั่งรอคิวอยู่ค่ะแล้วเดี๋ยวมารีวิวนะคะว่าจะเป็นยังไง
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?
ตอนนี้นะคะก็กำลังจะฉีดวิตามินผิวค่ะ
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?
Yeah.
Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun.
ทุกคนคะก็คือพี่พนักงานน่ารักมากๆเลย แล้วก็มือเบามากๆค่ะทุกคน แนะนำนะคะคลินิกนี้ เดี๋ยวขอตัวไปเติมวิตามินผิวก่อนเนาะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็เลเซอร์กันเสร็จแล้วค่ะ ก็ขอปิดคลิปวัน
Day one one day
วัน มีวันนี้นะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด
ไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?